สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Quick Shifter ชื่อนี้หลายคนอาจจะคงคุ้นหู หรือบางคนอาจจะยังงง และสงสัยอยู่เช่นกันว่า มันมีหน้าที่ไว้ทำอะไร บางคนอาจจะเคยเห็นมาพอสมควร โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบในการขับขี่รถจักรยานยนต์สไตล์สปอร์ต เพราะนี่เป็นออปชั่นสำคัญ และเป็นออปชั่นโคตรเด็ดอันดับต้นๆ ที่บรรดาสปอร์ตไบค์หรือซุปเปอร์ไบค์ในยุคใหม่ไม่ควรพลาด และควรมีไว้เลยก็ว่าได้ ประเด็นคำถามในวันนี้นั่นก็คือ Quick Shifter มีไว้ทำอะไร แล้วดีอย่างไร เราจะพาคุณมารู้จักกับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันว่า มีข้อดีอย่างไร และควรมีไว้เพื่ออะไร อุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Quick Shifter นั้น ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ผู้ขับขี่นั้น สามารถเข้าเกียร์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งปกติแล้ว อย่างที่เรารู้กันดีว่า ถ้าเราขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ในรูปแบบปกติ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราจะ change เกียร์ในแต่ละครั้งนั้น ทุกคนจะต้องทำการผ่อนคันเร่งซะก่อน ซึ่งจะช่วยให้การ change เกียร์นั้นเป็นไปอย่างปกติ โดยเราจะต้องทำการผ่อนคันเร่งชั่วขณะหนึ่ง และกำคลัตช์เพื่อตัดกำลังที่จะถูกส่งออกมาจากเพลาข้อเหวี่ยง หรือออกจากเฟืองเกียร์ซะก่อนนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เราสามารถงัดเกียร์ขึ้นลงได้ เพื่อไม่ให้เกิดแรงกระชากระหว่างฟันเกียร์ ระยะเวลานี้เราต้องเสียกับการผ่อน กำ เตะ ปล่อย โดยต่อให้เป็นระดับมืออาชีพจริงๆ ก็ต้องมีตัวเลขเกือบ1วินาทีให้เห็นกันอย่างชัดเจน แต่สำหรับเจ้าอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Quick Shifter นั้น จะช่วยให้จังหวะผ่อนกำปล่อยนั้นหายไป ซึ่งจะทำให้เหลือเพียงจังหวะเตะเท่านั้นที่ต้องทำเพื่อการเข้าเกียร์แต่ละครั้งนั่นเอง และที่สำคัญมันคอยจัดการเกี่ยวกับการตัดกำลังให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันจะทำให้รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราเสียจังหวะในการเร่งทำความเร็วต่อครั้ง แค่เพียงไม่ถึง 0.5 วินาทีด้วยซ้ำครับ ดังนั้นสำหรับใครที่คิดกำลังจะไปติดตั้ง Quick Shifter นั้น เรามีข้อดีของการติดตั้ง Quick Shifter ก็คือมันจะช่วยลดเวลาการเสียจังหวะ เพราะการ change เกียร์แต่ละครั้งนั่นเอง ที่สำคัญจะเห็นผลอย่างมากกับการใช้งานในสนามแข่งประเภท circuit เพราะการขับแข่งหรือการแข่งในประเภท circuit นั้น ถือว่ามันจะช่วยลดเวลาได้แค่หลักเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งห้ามลืมโดยเด็ดขาดว่าในการแข่งขันหนึ่งรอบสนามนั้น เราไม่ได้ change เกียร์แค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้น แต่เราจะต้อง change เกียร์ขึ้นลงแทบทุกครั้งที่เข้าโค้ง ซึ่งเมื่อเอาเวลามาคูณจำนวนครั้งเร็วๆ หรือรวมกันแล้วนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยลดเวลาต่อรอบได้เป็นหลักวินาทีเลยทีเดียวครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ